ให้อธิษฐาน ตั้งสัจจะอธิษฐาน สวดกำลังจักรพรรดิ เพื่อน้อมนำกระแสนี้ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดู่หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตาม ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพหกชั้นภูมิยี่สิบชั้นเทพภูมิทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิ สวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธ ยะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรม บูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ